สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมเชตวันเตือประโคนนะครับ ว่าที่ผู้สมัครสสก้าวไกลปทุมธานีเขต 6 ตำบลคูคตนะครับ และตำบลลาดสวายนะครับ หรือถ้าเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะเป็นเทศบาลเมืองคูคต เทศบาลเมืองรามสามแก้ว และเทศบาลเมืองลาดสวายครับ วันนี้นะครับมาที่จุดนะครับเขาเรียกว่าสถานที่ตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่นี่คือเทศบาลตำบลลำลูกกานะครับ ซึ่งเป็นสถานที่คัดเลือกของอำเภอลำลูกกา อาจจะบางส่วนนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เป็นคิวของน้องๆจาก ตำบลลาดสวายนะครับ แล้วก็ตำบลบึงทองหลางตำบลบึงคอหายนะครับ ก็มีน้องๆนะครับที่อยู่ในเขตตำบลลาดสวายนะครับ ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตของเราด้วยนะครับ ในเขตของ 6 ด้วยในเขต 6 นะครับ ผมก็เลยมานะครับมาพบปะมารณรงค์นะครับ นอกจากจะมาแจกโบชัวแนะนำตัวแนะนำนโยบายของพรรคแผ่นนี้แล้วนะครับ นอกจากมาแจกโบชัวแนะนำตัวแนะนำนโยบายแล้ว ก็มาร่วมกันนะครับทำโพลว่าคุณเห็นด้วยกับข้อเสนอยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารหรือไม่นะครับ ก็ถ้าดูจากผลโพลตอนนี้นะครับ ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วครับ ก็คือว่าเห็นด้วยนะครับ ควรมีทหารแต่ใช้แบบสมัครใจนะครับ ไม่ควรมีใครต้องถูกบังคับเกณฑ์นะครับ หรือว่าไม่เห็นด้วยโอเค ยังมีคนไม่เห็นด้วยนะครับ คนที่ปิดนี่เป็นน้องๆนะฮะคนหนึ่ง ประเด็นคืออย่างนี้ครับพรรคก้าวไกลเราไม่ได้มีนโยบายในการยกเลิกทหารนะ ไม่ได้มีนโยบายในการ ยกเลิกทหารนะครับ แต่ว่าวิธีการที่จะเกณฑ์ทหารเข้าไปเนี่ยควรใช้ความสมัครใจนะครับ ควรใช้ความสมัครใจ ไม่มีใครที่ไม่อยากเป็นแล้วต้องเข้าไปเป็นนะครับ ไม่ควรมีใครที่ไม่อยากเป็นแล้วถูกบังคับเข้าไปเป็น เราจะเห็นจากปัญหาอะไรครับ ปัญหาที่คนไม่อยากเป็นแต่ต้องเป็นก็เพราะอย่างเงี้ยครับ เวลาเราเข้าไปจับใบดำใบแดงเนาะ เวลาจับโดนใบดำรอดตัวไปดีใจนะครับ แต่พอโดนใบแดงล้มตึงล้มหงายนะครับ รู้สึกเสียเวลาชีวิต รู้สึกว่า เสียอะไรบางอย่างไป คือคนที่อยู่ในวัย 18 20 เนี่ยนะฮะไม่เกิน 25 เนี่ยคือคนที่มีพละกำลังมากนะครับ คือคนที่ควรที่จะเป็นวัยทำงาน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของประเทศ แต่นะครับจับโดนใบแดงแล้วต้องมาเสียเวลาชีวิตไปถึง 2 ปีนะครับ บางคนอาจจะปีหนึ่งนะครับ ก็ทำให้นะครับประเทศไทยเราสูญเสียนะครับ สูญเสียทรัพยากรตรงนี้ไป ผมคิดว่าถ้าเรานะครับยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารได้ ใครสมัครใจอยากไปเป็นก็สมัครใจไปซะ อย่างนี้นะครับก็จะ ทำให้นะครับทำให้ประเทศไทยเราสร้างมูลค่าเศรษฐกิจจากทรัพยากรอย่างทรัพยากรมนุษย์ที่อยู่ในวัยฉกรรจ์อยู่ในวัยที่ทำงานนะครับสำหรับผมครับเชตวันก็เคยเป็นใกล้หน่อยครับผมเจ็บคอแล้ว เคยเป็นทหารเกณฑ์นะคือผมก็คิด ผมผ่อนผันมาจนครบนะครับตอนที่ผมผ่อนผันมาจนครบก็ผมคิดว่าผมไม่อยากเสียเวลาชีวิตไปถ้าไปจับโดนใบแดงผมจะต้องเสียเวลาชีวิต1ปีนะฮะผมก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับก็แค่6เดือนพอนะครับ6เดือนคงเป็นเวลาขำๆคงเป็นเวลา holiday คงเป็นอะไรที่ไปทำกิจกรรมสนุกสนาน6เดือนแล้วก็ออกมาแต่ครับแต่มากกว่าการยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารผมคิดว่าต้องไปแก้ไขในเรื่องของการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทหารด้วยนะครับทหารควรเป็นคนเท่ากันนะครับคุณมียศคุณมีตำแหน่งที่สูงกว่าก็จริงแต่ว่าศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีในความเป็นคนของคนควรมีเท่ากันนะครับไม่ควรมีใครที่จะมาถูกแดกไม่ควรที่จะมีใครถูกรุ่นพี่ที่บางครั้งก็เป็นรุ่นน้องด้วยซ้ำแต่มึงไปเป็นทหารก่อนแล้วมาแดกแล้วมากระทำนะครับกับน้องๆนะครับโดดบ่อขี้โดดอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ผม นะครับสิ่งที่พวกเราพรรคก้าวไกลนอกจากยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารแล้วเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีความเป็นคนนะครับของทุกๆคนควรที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองด้วยนะครับยังมีเรื่องอะไรอีกครับยังมีเรื่องของยกปฏิรูปกองทัพของเราไม่ได้มีแค่ยกเลิกเกณฑ์ทหารนะไม่ได้มีแค่ในเรื่องของการห้ามละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับยังมีในเรื่องของการลดจำนวนนายพลนะปัจจุบันนี้นายพลของกองทัพไทยมีเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับเยอะมากจนไม่รู้ว่าจะเอาไปรบกับใครนะครับเยอะมากกินเงินเดือนกินตำแหน่งมากมายมหาศาลแล้วก็ยังเกณฑ์ทหารเอาไปอีกปีละเป็นจำนวนมากมายนะครับนี่คือเรื่องยกเลิกจำนวนนายพลลดขนาดกองทัพให้กระชับนะครับเราไม่ได้ไปรบกับใครนะครับลดขนาดกองทัพให้กระชับแล้วทำให้มันทันสมัยเอายุทโธปกรณ์ทันสมัยนี่คือปฏิรูปกองทัพเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดไปแล้วนั่นก็คือเรื่องของการยกเลิกการทำธุรกิจของกองทัพครับกองทัพนะครับก็ทำธุรกิจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสนามม้าสนามมวยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับไม่ว่าจะเป็น หลายอย่างทีเดียวนะครับสนามกอล์ฟก็ด้วยนะครับผมนำเสนอนโยบายยกเลิกสนามกอล์ฟทูปะเตมีที่อยู่ตรงแยกปากทางลำลูกกาสนามกอล์ฟทูปะเตมี625ไร่เปิดดำเนินการมาแล้ว38ปีพื้นที่ตรงนี้เปลี่ยนไปอย่างมากนะครับสนามกอล์ฟซึ่งเป็นที่ของราชพัสดุที่กองทัพอากาศมาขอใช้นะครับควรคืนให้กับราชพัสดุกลับไปได้แล้วแล้วหลังจากนั้นก็ให้ท้องถิ่นนะครับมาขอใช้ทำเป็นสวนสาธารณะมาทำเป็นศูนย์เรียนรู้หรือมาทำเป็น แหล่งสร้างรายได้อื่นๆหรือแม้แต่จะทำอะไรก็ตามแต่นะครับเดี๋ยวหลังจากเลือกตั้งเสร็จผมจะมาทำโพลสำรวจความเห็นจากพ่อแม่พี่น้องชาวคูคตชาวลำสามแก้วชาวลาดสวายว่าอยากเห็นพื้นที่ของสนามกอล์ฟตรงนี้หลังจากถูกยกเลิกไปแล้วเอาไปทำอะไรได้เคยมีคนบอกกับผมมาแล้วครับว่าอยากเห็นโรงพยาบาลตรงสนามกอล์ฟตรงนี้นะครับเป็นไปได้ครับแค่กองทัพอากาศยกเลิกการทำธุรกิจของกองทัพแล้วคืนที่นี้ให้กับราชพัสดุแล้วหลังจากนั้นให้หน่วยงานอื่นมาขอใช้พื้นที่นี้แทนนะครับ625ไร่เอาไปทำประโยชน์ได้มากกว่าการเป็นแค่สนามกอล์ฟ คอแห้ง ทุกคนครับผมมาตั้งแต่เช้านะเมื่อเช้าก็เข้าไปในบริเวณของพื้นที่ของการตรวจคัดเลือกนะครับก็เข้าไปก็มีทางสหนั่นแหละเขาก็พยายามมองเข้ามามองว่าเราจะมาทำอะไรนะครับบางทีก็มาทักกับทีมงานเราว่าจะเข้ามาป่วนหรือเปล่านะครับผมก็ยืนสังเกตการอยู่สักระยะหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ตัดสินใจครับชั่งใจอยู่นานนะฮะแล้วก็เข้าไปขออนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่นะครับจากทางสหว่าผมเชตวันเตือประโคนผู้สมัครสสก้าวไกลปทุมธานีเขต6นะครับขออนุญาตมาแจกโบชัวให้กับพ่อแม่พี่น้องที่นั่งรอลูกหลานให้กับพวกลูกหลานของเขาที่กำลังจะรอตรวจคัดเลือกไปแบบเงียบๆนะครับแจกโบชัวไปนะครับคนละแผ่นคนละแผ่นนะครับแต่สุดท้ายนะครับทางสหก็บอกว่าก็ยืนยันว่านะครับนายสั่งมานะครับนายสั่งมาก็ไม่อนุญาตให้ผมได้เข้าไปแจกโบชัวผมก็เลยต้องออกมายืนทำโพลกันบริเวณนี้นะครับกล้องแพนไปหน่อยนะครับอันนี้คือด้านนอกของเทศบาลตำบลลำลูกกาแล้วนะครับ ก็มายืนทำโพลกันตรงนี้ก็มีหลายคนทีเดียวที่สนใจนะครับเข้ามาทำโพลตอบคำถามเราอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่านะครับหลายคนก็เห็นด้วยครับกับการที่นะครับยกเลิกบังคับเกณฑ์ ใช้ระบบสมัครใจแทนไม่ควรมีใครต้องถูกเกณฑ์ไปแล้วครับยุคนี้พศนี้นะครับไม่ควรมีใครต้องเกณฑ์ไปเป็นแรงงานต้องเกณฑ์ไปเป็นทหารอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครสมัครใจก็ไปเป็นไปส่วนใครไม่สมัครใจก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องเป็นนะครับ นอกจากเรื่องของการถามว่าเห็นด้วยกับยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารหรือไม่นะครับเรายังมีอีกคำถามหนึ่งนั่นก็คือว่าถ้าคุณไม่โดนใบแดงอันนี้ก็ถามในส่วนของน้องๆนะครับที่จับใบดำใบแดงกันนะครับบางคนก็มาผ่อนผันก็ถามเขาเหมือนกันว่าถ้าคุณไม่โดนใบแดงคุณจะเอาเวลา2ปีที่ได้คืนมานะครับ ไปทำอะไรนะครับเอาเวลา2ปีที่ได้มานั้นกลับไปทำอะไรลองมาอ่านทีละคำถามแล้วกันทีละคำตอบแล้วกัน น้องคนหนึ่งตอบว่าเอาเวลาไปเรียนต่อเพื่อมาพัฒนาตัวเองนะครับน้องคนนี้เมื่อสักครู่กำลังจะเข้าไปจับเลยนะครับผ่อนผันครบแล้วกำลังจะเสี่ยงจับเลยต่อมานะครับก็มีคนบอกว่าก็ทำงานหาตังค์แน่นอนนะครับคนเราเกิดมาก็ต้องทำงานอีกคนบอกว่าเรียนและทำงานนะครับ อีกคนลายมืออ่านว่าทำตามความต้องการของเราเองไปก่อนนะครับเขาเขียนว่าเขาเองนะ <laughs> เราเองไปก่อนผมเข้าใจว่าได้เราเองทำงานเรียนบวชนะโอ้มีหลายอย่างมากนะครับที่น้องๆเขาอยากจะทำนะครับเวลา2ปีนี้นะครับเยอะมากนะครับที่จะทำให้น้องๆนะครับสามารถทำตามความฝันของตัวเองได้เอาเวลา2ปีที่เสียไปจากการต้องไปเป็นทหารนะครับมาทำตามความฝันของตัวเอง นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลลำลูกกานะครับซึ่งวันนี้มีการ เกณฑ์ทหารนะครับในส่วนของตำบลลาดสวายของเราด้วยนะครับผมก็เลยมาพบปะน้องๆเนี่ยนะครับแล้วก็มาทำโพลด้วยกันนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับทางพี่ๆสหทางพี่ๆทหารเขาไม่อยากให้เราอยู่ในพื้นที่นะครับเราก็ออกมาข้างนอกแล้วก็มาทำโพลด้านนอกตรงนี้นะครับถือว่ามีน้องๆให้ความร่วมมือกันเยอะมากนะครับโอเคขอบคุณนะครับมีคำถามมีคอมเมนต์ไหม
คุณศศินีบอกว่าหาน้ำดื่มด้วยค่ะอากาศร้อนคอแห้ง
โอเคนะครับก็คอแห้งครับปากแห้งเลยโดนคอมเมนต์อีกแล้วนะครับ
ยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารเห็นด้วยไหมว่าให้มีสมัครใจหรือว่าเห็นด้วยว่า
ก็เดี๋ยวอีกสักพักนะครับเราก็จะจบกิจกรรมนี้กันแล้วนะครับก็ถือว่า ได้รับความร่วมมือจากทุกคนอย่างดีนะครับแต่ว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากทางทหารที่เขากำลังทำการตรวจคัดเลือกทั้งที่เราไม่ได้ใช้เสียงนะทั้งที่เราไม่ได้ใช้เสียงอะไรเลยนะครับทั้งที่เราแค่เดินแจกโบชัวธรรมดานะครับผม
ถ้าเราเสียเวลาการเกณฑ์ทหาร เราจะเอาเวลานั้นไปทำอะไร
โอเคครับน้องจะทำโพลด้วยเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเจ็ดได้เลย
มี2คำถามนะครับเห็นด้วยหรือไม่กับยกเลิกบังคับเกณฑ์กับ2ก็คือว่าถ้าได้เวลา 2ปีคืนมาจะทำอะไรนะครับ
พี่อยู่แถวไหนครับ โอ้น้องเอา A4 ไหมครับเห็นเล็งมา
ไม่นี่ผู้สมัครสส
ฝากด้วยนะอยู่หมู่บ้านอะไรครับหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านพฤกษา57ครับ
อ๋อพฤกษา57โอเคโอเคเดี๋ยววันหลังเข้าไป
อันนี้พี่มาผ่อนผันหรือว่า
ฝากด้วยนะฮะ
ผ่อนผันครับ อ๋อโอเคโอเค บ้านพี่ปุ๊ก เดี๋ยวเราเป็นรัฐบาลก็เนี่ยครับเดี๋ยวยกเลิกบังคับเลยโอเคครับเปลี่ยนเป็นสมัครใจเนาะ
แล้วน้องนี่อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
ลาดสวายครับ
อ๋อลาดสวายเนาะ อยู่หมู่บ้านอะไรอ่ะ
อยู่ใกล้ๆโรงเรียนจะสะอาดครับไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะ
อ๋ออยู่ริมถนนแย้มสะอาดเบคอนน่ะนะ
ใช่ครับ
โอเคโอเคสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม มาวันนี้มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไรครับวันนี้มาผ่อนเกณฑ์เลยเหรอชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ
วันนี้มาเกณฑ์ทหารครับ ใช่ กล้องครับ
กล้
ครับ
องนะครับจากลาดสวายนะครับกล้องจากลาดสวายคลอง4วันนี้มาเกณฑ์เลยนะ
วันนี้ผมได้จำพวก3ครับเพราะติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซี
จำพวก3คืออะไรฮะ
จำพวก3คือพวกที่มีโรคติดต่อหรือโรครักษาไม่หายภายใน30วันครับ
อ๋อ
อ๋อไวรัสตับอักเสบซีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคงั้นขอให้หายเนาะแล้วก็จริงๆเราก็ไม่อยากเป็นทหารอยู่แล้วแหละเนาะแต่ว่า
ใช่ครับเพราะผมขาดโอกาสในการสร้างตัวครับ เพราะต้องมาเสียเวลากับการ มาเกณฑ์ทหารเลยพวกนี้ครับ
โอเคขอให้หายไวๆนะครับขอบคุณนะครับยังไงก็ไม่เป็นอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคนะครับนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากคนที่มาเกณฑ์ทหารเนาะก็นั่นแหละครับตามหลักของเขาก็คือว่าถ้าใครไม่สบายถ้าใครเจ็บป่วยใครมีโรคนะครับก็สามารถนะครับไม่ต้องเป็นทหารก็รอดไปได้นะครับ
ระวังรถด้วยนะครับ
มันก็เลยเป็นช่องว่าง มันก็เลยเป็นช่องว่างให้หลายๆคนนะครับ ใช้เงินใช้ทองอันนี้ผมไม่ได้พูด
ระวังรถนะครับ
ผมเป็นข้อสันนิษฐานนะครับมันก็มีเลยเป็นช่องว่างให้ซึ่งใครๆก็รู้อะครับมันก็เลยเป็นช่องว่างให้คนเนี่ยใช้เงินใช้ทองบางคนนะครับรุ่นผมนะ 2-3 หมื่นนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ผมได้ยินมาว่า 4-5 หมื่นนะครับในการที่จะเอาไปทำอะไรบางอย่างหรือไม่นะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองรอดพ้นจากการเป็นทหารบางคนก็บอกว่ามาแขนเบี้ยวบางคนก็บอกว่ารอดเข่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆนะครับนี่ก็ไม่ควรนะครับไม่ควรนะครับ
ลำลูกกา
โอเคขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารนะไม่ควรมีใครต้องถูกบังคับไป นะครับ
ก้าวไกล2ใบนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้หลายๆคนที่เขาสมัครใจเป็นทหารหรือว่าคนที่จับได้ใบดำใบแดงเรียบร้อยแล้วหรือคนที่มาผ่อนผันก็ทยอยออกกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ส่วนของเราเองนี่โดนห้ามเข้าไปในพื้นที่เนาะเราก็มาอยู่ตรงนี้ปักหลักอยู่ข้างนอกนี้นานแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับเข้าใจการทำหน้าที่ของทหารนะครับก็ยังไงมีโอกาสได้เข้าไปเป็นฝ่ายบริหารได้เข้าไปเป็นรัฐบาลพรรคก้าวไกลเราปฏิรูปแน่นอนครับเอาทหารนะครับออกจากการเมืองทหารต้องอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือนนะครับทหารไม่ควรที่จะมามีสิทธิพิเศษแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับ ได้แล้วเมื่อสักครู่ โอเคครับอ่ะแค่นี้ดีกว่าเราคิดว่าถึงเวลาอันสมควรนะครับก็ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับมาแล้วก็เข้าไปข้างในก่อนดูลาดเลาแล้วก็ถูกไล่มานะครับไล่ออกมาเราก็เลยมาทำด้านหน้าโรงเรียนเดี๋ยวเดินกลับไปนะไล่ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผม ไปกลับไปที่รถครับเดินข้างนอกนะไปคุณเดินนำ มีคำถามอีกอ่านได้เลยนะครับ
อ๋อได้ครับตอนนี้ยังครับ
เฮ้ยตำรวจเดินมาพอดี ตำรวจเดิน
เดินมาก็ไปแจกเลยถ้าตำรวจเดินมาก็ไปแจกเขาเลย
เดินนำโทรเลยครับ
นี่ที่นี่นะครับเทศบาลตำบลลำลูกกาสถานที่นะ อ้าว รถสัญญาณกันขโมยดังแล้ว ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ มอสถือป้ายสูงๆเลย อ่ะพอแล้วจบ เอารถที่หลัง